MIE_TV Make ไอ ที easy ไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้ วันนี้มือถือใครเปียกอาการน่าเป็นห่วง สามารถกู้ได้ค่ะ ไปพบกับเทคนิคทั้ง do และ don't ในการกู้ชีวิตมือถือเปียกกันเถอะ ไอ ที เรื่องใหม่ๆที่หลายคนขยาด ทำไมเรื่อง ไอ ที ต้องเป็นเรื่องยากยากกว่าจะเข้าใจแต่ละอย่างหัวแทบระเบิด เรามาทำให้มันเป็นเรื่องง่าย แล้วใช้มันให้เป็นกันดีกว่ากับ MIE_TV Make ไอ ที easy
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
My Delivery สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MIE_TV ภาคพิสดารแน่นอนก็ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลสงกรานต์นี่คะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะทำอะไรที่สร้างสรรค์ ก็ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมกำลังอยู่รอดูซีหรือเปล่า เพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ในส่วนใหญ่จะออกไปร่าเริงกันหมด อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าใครดูอยู่นะคะ ก็ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็ใครที่มาดูย้อนหลังก็ขอให้ enjoy กับช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยซีไม่ได้มาขายฟองแน่นอนค่ะ เรื่องแรกที่ซีจะมาพูดถึงและอัปเดตในวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ Google เพราะว่าล่าสุดนั้นซีจะทราบข่าวมาว่า Google เขาได้ทำการทดลองรถยนต์ขับเองโดยไม่ต้องใช้คนขับเลยนะ ต่อไปเราสบายมากเล่นสงกรานต์ไปก็มีหุ่นยนต์ช่วยขับรถให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้อีกนานแค่ไหนค่ะ ฟองไม่เป็นท่าเอาใหม่
หลายๆ คนคงเคยฝันกันบ้างว่าน่าจะมีรถที่ขับได้เอง ไม่ต้องระวังว่าจะชนครับ ซึ่งไม่นานมานี้ที่รัฐแคลิฟอร์เนียในประเทศสหรัฐอเมริกา บริษัท Google บริษัท Search Engine ชื่อดัง ได้ทำการพัฒนาโปรเจกต์รถที่ขับได้เองด้วยระบบคอมพิวเตอร์ล้วนๆครับ โดยผู้ขับไม่ต้องใช้มือในการบังคับแต่อย่างใด และผู้ที่ได้มีโอกาสทดลองคนแรกคนนี้ มีชื่อว่าคุณสตีฟมาฮาน ที่มีอาการตาเกือบบอดสนิท เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรถคันนี้เขาได้ใช้ระบบเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวหมุนๆ อยู่ข้างบนครับ บวกกับการควบคุมจากระบบคอมพิวเตอร์ ที่ทำให้รถคันนี้ สามารถพาผู้โดยสารไปถึงที่หมายได้อย่างสบายๆ และปลอดภัย โดยไม่จำเป็นต้องใช้มือจับพวงมาลัยแต่อย่างใดครับ เมื่อออกรถไปจะเห็นได้ชัดเลยว่าพวงมาลัยนั้นทำการเคลื่อนไหวทิศทางเองให้เสร็จเรียบร้อย และถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ สตีฟชายตาบอดคนแรกที่ได้ทดลองบอกว่าเขาพึงพอใจและชอบมากๆครับ แต่ทว่าระบบรถที่ขับเองนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบ ยังต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติมอีกมากมายครับ เพื่อที่จะให้สามารถนำมาใช้ได้จริง แต่ก็คงมีหลายๆคนหวังว่าเทคโนโลยีนี้ถ้าถูกพัฒนาไปอย่างสมบูรณ์ในอนาคต รถขับได้เองนี้น่าจะมีประโยชน์และสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อีกมากมายจริงๆครับ
แหมอุปกรณ์สมัยนี้เนี่ยซีว่ามันอัปเดต in trend ดีนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะว่าขนาดปืนฉีดน้ำทั่วๆไปเนี่ยนะคะแบบปกติเราใช้วิธีการเป่าฟองจุ่มเป่าจุ่มเป่า สมัยนี้ touch screen มากๆอะไรเลยกดปุ่มปลายนิ้วสัมผัสง่ายไปหมดเลยอะมาเข้าเรื่องใหม่อีกเรื่องนึงดีกว่าซีมี gadget ตัวหนึ่งที่หลายคนคงจะชอบแน่ๆเลยค่ะ เป็นกล้องที่แบบว่าง่าย ๆ ว่ามันบวกความไฮเทคเข้ากับอะไรที่มัน manual มากอะคือใช้นิ้วมือเราอยู่เลยอะคุณจะไม่เข้าใจเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปดูภาพสำหรับกล้องตัวนี้ชอบไม่ชอบยังไง ตัดสินใจเอาเองค่ะ
อีกเทคโนโลยีใหม่สำหรับผู้รักการถ่ายภาพครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้ได้ถูกพัฒนาจากกลุ่มวิจัยกลุ่มหนึ่งในญี่ปุ่น โดยเขาให้ชื่อเจ้ากล้องถ่ายรูปนี้ว่า Ubic Camera จุดเด่นของกล้องตัวนี้อย่างที่เห็นเลยครับ คือสามารถที่จะถ่ายภาพโดยใช้การวัดขอบหรือเฟรม ด้วยการเอานิ้วชี้และนิ้วโป้งใส่เข้าไปในกล้อง แล้วจัดองค์ประกอบภาพ ด้วยการมองผ่านนิ้วของตัวเองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับแล้วกดชัตเตอร์ด้วยนิ้วโป้ง แต่ขณะนี้โปรเจกต์กล้องถ่ายรูปตัวนี้กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอีกครับ โดยเลนส์ยังไม่สามารถปรับอะไรได้มากมาย โดยผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากล้องตัวนี้ยังมีลูกเล่นอีกมากมายครับ ถ้าหากผู้ใช้เอากล้องมาใกล้ๆกับหน้าแล้ว ภาพก็จะเก็บมุมกว้างขึ้นครับ และในทางกลับกัน ถ้าขยับมือยื่นออกไปก็จะเป็นเหมือนการซูมภาพนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามกล้องตัวนี้ยังมีข้อจำกัดอื่นๆอีกครับ เช่นการโฟกัสที่พลาดในบางครั้ง และทางผู้วิจัยจะทำการแก้ไขต่อไป สามารถโฟกัสได้ตรงขึ้นในอนาคต ก็ต้องรอดูว่ารุ่นหน้าจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันดูนะครับ
คุณผู้ชมคะ หลายคนถามซีว่า iPad ใหม่ดีเปล่าซีซีก็จะตอบเขาว่า อืม ก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานเยอะเนี่ย ถ้าคุณมี iPad สอง อยู่แล้วซีก็ไม่ได้แนะนำให้คุณเปลี่ยน แต่ล่าสุดนี้ซีต้องบอกว่าถ้าให้ซีแบบรีวิวตัว iPad ตัวใหม่ที่ซีมักจะชอบเรียกมันว่า iPad สาม เพราะไม่รู้จะเรียกว่า iPad ใหม่แล้วคนจะเข้าใจดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือซีรู้สึกว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่สมบูรณ์แบบมากของ Apple หลังจากที่ Steve Jobs จากไปก็คือ รู้สึกว่าเขาจะพยายามใส่แทบทุกอย่างเลยลงไปใน iPad รุ่นใหม่นี้ และตอนนี้มีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ว่าง่ายๆว่าเราเรียกมันว่าแอปพลิเคชันเนี่ยนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้การจดบันทึกของคุณนั้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลายคนบอกจดเสร็จแล้ว ผ่านกระดาษแล้วก็ค่อยมาสแกนก็ได้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องละค่ะ เพราะเราจดลงไปใน iPad ได้เลย และที่สำคัญรองรับเฉพาะ iPad รุ่นใหม่เท่านั้นค่ะ
แอปพลิเคชันใหม่ที่คุณกำลังเห็นนี้กำลังเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนที่อยากให้ iPad นั้นกลายเป็นสมุดพกครับ ไว้จดวาดเขียนไอเดียต่างๆ ได้อย่างไม่มีขอบเขตจำกัดจินตนาการกันเลยทีเดียว แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Paper หรือที่แปลว่ากระดาษนั่นเอง การใช้งานของแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ง่ายแสนง่ายครับ ผู้ใช้สามารถหยิบสมุดในแอปพลิเคชันที่พับเก็บไว้อย่างเรียบร้อย ออกมาวาดหรือจดบันทึกสิ่งต่างๆ ได้อย่างอิสระ เป็นเหมือนสมุดสเก็ตภาพชั้นดี ที่ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนที่แตกต่างกันถึง ห้า แบบครับ ยางลบและสีต่างๆถึง เก้า สี แต่อุปกรณ์อื่นๆ นอกจากปากกาทั่วไปแล้ว ผู้ใช้อาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มราวๆ สอง เหรียญหรือ หกสิบ บาทครับ และหากเวลาที่วาดเกิดอยากลบ ก็กลับไป step เดิมก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการใช้นิ้ว สอง นิ้ว หมุนวนทวนเข็มนาฬิกา ก็จะเป็นการยกเลิกสิ่งที่เพิ่งทำไปล่าสุดครับ โดยรวมแล้ว ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันใหม่มาแรงที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญโหลดได้จาก App Store ฟรี
คุณผู้ชมคะโอ้ยโดนทีมงานรังแกนะคะ เอาฟองสบู่นะคะ ที่ไม่ไฮเทคเท่าไหร่มาสาดใส่หน้านะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจาก iPad ใหม่นั้นเปิดตัวนะคะ ไม่รู้ใครเขาแบบโกรธเคืองนวัตกรรม Apple อะไรมากมายนะคะ พยายามจะทำลาย iPad ที่เห็นแล้วช่างเสียดายเหลือเกิน แต่วันนี้เป็นการทรมานทรกรรม iPad รุ่นใหม่อย่าง โอ้โห โหดที่สุดเท่าที่เห็นมาค่ะ เมื่อ iPad สาม หรือ iPad ใหม่ เจอกับระเบิดไดนาไมต์คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นคะ ก็พังอะดิถามได้ ไปดูเลยค่ะ
So where did you get your start in explosives?
I was seven years old. My daddy showed me how to make black powder, and uh, I just never quit. And then when I was fourteen, they got me, uh,
<laughs> Seven years old.
yeah.
<laughs>
When I was fourteen, they bought me dynamite for Christmas, and uh, I just never stopped blowing things up.
fourteen, dynamite for Christmas, everybody. How about that?
That's America. No, I'm sorry, that's Texas for you.
<laughs> That's Texas. Oh, wow. Go down and around.
Get that sucker taped on there real good.
Oh, yeah. Oh, man, this is gonna be awesome.
It ain't gonna be here.
<laughs> All right, that's pretty stable. You want to just go, yeah, go around.
All right, ready?
Yep.
Yeah, that's about good. That ought to rock your socks from here. My mom, she loves cows. That's a hamburger right there. You know, everybody around here wants to turn these farms into a cattle ranch. I said, they need to turn into a demolition range. You ain't got this kind of problem. Look at that thing.
Oh, there it goes.
Yeah.
<laughs> Oh, oh,
It
oh, that didn't sound good.
probably broke a leg. Ugh. See? This was just a straight up demo range with no cows, no problem. Hey, can you look on that thing? Is it laying down there with a broken leg or what? Oh, okay. Hey, great. Problem solved.
All right.
Okay, so we're gonna fire in the hole. This is for real. Firing in three, two, one. Firing in three, two, one.
Holy crap. <laughs> That is gone. Let me go check it out. Well, I'm looking for any piece of the iPad.
Wait.
Uh,
Oh, yeah, look at here.
kind of. Hey,
That's, yeah.
like that could be. Yeah, that's probably.
Yeah, they make it out of foil. Ooh, look, that's got copper in it. It's still warm. That's part of it.
<laughs> Ladies and gentlemen, the iPad three.
โอ้ยคุณคะไม่รู้จะทำแบบนั้นกับ iPad ทำไมนะคะ ถ้าเกิดเหลือๆเนี่ยก็ควรเอามาให้ซียืมใช้จะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญแล้วเนี่ยนะคะ iPad เนี่ยไม่ใช่โล่กันกระสุนนะคะ เอาไปทรมานทรกรรมแบบนั้นก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากความสะใจ โอเคปะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ ช่วงหน้าซีต้องขอบอกว่าตอนก่อนๆ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วได้ดู MIE ที วี ก่อนนะ ก็จะเห็นว่าซีมีวิธีสารพัดถุงป้องกันอุปกรณ์ไอทีของคุณไม่ให้เปียกน้ำ แต่สำหรับบางคนที่บอกว่า อืม อุปกรณ์เปียกน้ำไปแล้วทำไงดี วันนี้มีทางแก้ค่ะ ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ MIE ที วี Make ไอ ที easy.